สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะทรายแอดว่าทรายซิงค่ะ วันนี้เสียงคมชัดแน่นอน เพราะว่าใช้มือถือช่วยอ่านเนาะก็เออจริงๆพื้นหลังเขียวด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าเออแม่ไปฉีด เอ้ยไปราดน้ำยาฆ่าปลวกให้ทรายไง แล้วนี่ทรายบอกแล้วว่าทรายจะรีวิวนะคะทรายก็เลย <laughs> จะก็เลยต้องกลับมาตายรังใช้ location เดิมไปก่อนนะคะ จากที่เห็นนะคะจะเห็นดีว่าเสื้อเขียวขนาดนี้นะคะ ให้เดาว่าแน่นอนว่าทรายต้องมารีวิวอะไรเขียวๆแน่นอนนะคะ แต่ให้ทายว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเสียเวลา <laughs> นี่ฮะงงงงไม่รู้โฆษณา on air ยังอ่ะ แต่อยากเป็นเจ้าแรกก็เลยได้มารีวิวก่อนนะคะ อันนี้เป็นเอ่อมิสทีนเลอชาแดง Super Filler Powder นะจ๊ะ อันนี้พี่ปูเป็นพรีเซนเตอร์กล่องนางมาใหญ่โตมโหระทึก แต่ว่าของจริงมีแค่นี้นะจ๊ะอ่ะอย่าได้หลงกลนะคะ เพราะว่า กล่องนางมีแบบว่านะมีการหนุนนะจ๊ะ โอเคว่า เออหนุนอย่างนี้นะคะ นางมาอย่างนี้นะคะ กล่องนางเลยใหญ่นะคะ แต่อันนี้สิบกรัมด้วยกัน อันนี้เขาบอกว่าละเอียดสามไมครอนทรายไม่รู้ว่าคนอื่นสังเกตเหมือนทรายเปล่า แต่ทรายสังเกตว่า เฮ้ย อันที่แล้วที่พี่ปูเป็นพรีเซนเตอร์อะสามไมครอนเหมือนกันรุ่นดีว่า แล้วนางมารุ่นใหม่นางก็สามไมครอนอีก ไม่เข้าใจว่ามิสทีนตั้งใจหรือเปล่านะคะ เออ แล้วก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าแบบผสาน filler complex super filler complex นะคะ แล้วก็ olive leaf extract olive leaf extract นะคะ ซึ่งก็คงจะเป็นที่มาของตลับว่าทำไมต้องใบไม้ยุบยับอะไรขนาดนี้นะคะ เรามาเริ่มกันตรงไหนดี <laughs> เอาเป็นว่า อ่ะดูกล่องอันนี้เป็น สี่ เอส หนึ่ง นะอ่ะดูบรรจุภัณฑ์นะคะ อ่ะก็จะเป็นแบบว่าทึบๆ ข้างล่างจะเป็นพลาสติกใสนะคะ ดูแข็งแรงดูหรูหรานะคะ แต่ว่าใจความคิดเห็นส่วนตัวใจว่าถ้ามันเปลี่ยนแนวสีที่ไม่ใช่เขียวแนวนี้มันจะดูหรูไฮได้อีกนะคะ พับเนี่ยที่ผ่านมามิสทีนทำพับค่อนข้างแข็ง แต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วค่ะ เพราะว่านางนิ่มนะคะ นางโอเค แล้วก็ข้างล่างก็กระจกบานใหญ่โตมโหระทึกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เห็นหน้าเปลือยเปล่าแบบนี้ อุ๊ยลืมอุดสีผีเอ้ยสีผมนะ <laughs> ย้อมมาใหม่แล้วนะคะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเห็นหน้าเปลือยแบบนี้วันนี้จะมารีวิวไปด้วย แล้วก็ทาแป้งไปให้ดูด้วยนะ ก็เหมือนเดิมแป้งใหม่มักจะมีไอ้ที่รองให้เสมอเสมอนะจ๊ะ แล้วก็เออหน้าแป้งก็จะเออแบบว่าพิมพ์ลายคำว่าเลอชาแดงตัวนี้แต่ว่า <laughs> ใช้จนเลือนแล้วอ่ะเฮ้ยก็ใช้มาสี่วันนะคะ ตั้งแต่วันเสาร์โดยผ่านสมรภูมิทั้ง เอ่ออยู่ห้องแอร์ทั้งวัน ตากแดดทั้งวัน outdoor ทั้งวัน สรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ พร้อมกับการทาไปด้วย เฮ้ย ว่าฉันใช้จริงนะยะ แล้วฉันก็ไม่ใช่หน้าม้าโอเคปะ ถึงฟันจะเหยินก็ <laughs> ก่อนอื่นจะบอกว่า เอ่อ ลงอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำแร่ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าพอดีของทรายใช้ ซี เอ อันนี้อยู่นะ เพื่อไม่ให้เป็นการหน้าม้าเกินไปก็เอาเป็นว่า ซี เอ ละกัน ไม่บอกรุ่น อืม อ่ะ ก็ฉีดไปอย่างนี้นะคะ คือชอบสเปรย์ของ ซี เอ นิดนึง เอ้า ฉันแทรก ซี เอ มาเฉย จริงๆก็จะรีวิวมิทีนอย่างเดียวนะ <laughs> แต่ว่าคือว่าทรายรู้สึกว่าสเปรย์น้ำแร่เนี่ย ถ้าเป็นหัวสเปรย์เนี่ย ทรายจะรู้สึกว่ามันฉีดออกมาได้แบบแรงมาก พอฉีดทีหน้าแบบสะดุ้งอย่างเงี้ย เข้าใจปะ คือสเปรย์มันแรงไง ปึ๊ดเนี้ย แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าของ ซี เอ เนี่ย น้ำที่ออกมามันแบบว่า ละมุน เบาๆ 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 เออ ค่อยแบบไม่ตกใจอะไรอย่างเงี้ย บางทีฉีดสเปรย์น้ำแร่อยู่ทำท่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <laughs> ตลกไปแล้วนะคะ เรามารีวิวแป้งกันต่อนะ เนื้อแป้งเขาจะบางมาก คือด้วยความที่ว่านางสามไมครอนเนี่ย คือในกล้องมันอาจจะดูหนานะ เพราะว่าเมื่อกี้ทรายลอง test ใส่กล้องแล้ว แล้วแบบ คือแต่ว่าของจริงอะมันบางจริงนะตัว จริงๆ อ่า พอดีตรงนี้ทาแล้ว อันนี้ยังไม่ทานะคะ อันนี้ทาแล้ว เนี่ย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวปาดตรงไหนดีอะทีเนี้ย อ่า ตรงนี้แล้วกัน มันจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะ แต่เมื่อกี้ทรายทดสอบกับกล้องแล้ว คือเวลาทาเนี้ย มองไม่เห็นนะ มันจะกลืนไปกับผิว แต่ว่าด้วยความที่ว่า เอ่อ แป้งเขาบอกว่ามีคุณสมบัติในการกระเจิงแสงนะคะ เขาก็เลย เมื่อกี้ลองดูในกล้องแล้วมันแบบว่ามันจะเห็นอะว่า ว่ากระจายแสงอยู่นะ มา ทาไปด้วยนะคะ เนื้อแป้งของนางนั้นเนียนละเอียด สามไมครอนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ ที่ปาดให้ดูเมื่อกี้นะคะ ทรายจะซับเนี้ยเป็นวิธีส่วนตัวนะ จะไม่บอกว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องไม่รู้นะ ก็จะซับอย่างนี้นะ แล้วก็ เออ จะค่อยๆกดอย่างเงี้ย เป็นวิธีส่วนตัวนะ เข้าใจปะ คือเนื้อแป้งอ่ะ มันด้วยความที่ว่ามันมี olive หรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ว่าเป็น olive leaf extract เนี่ย คือว่าทรายรู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ คือมันไม่แห้งผากเกินไปอะค่ะ คือ คือตอนเนี้ยต้องบอกก่อนว่าสภาพผิวทรายเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่ได้ค่อนข้างหรอก โทรมเลยดีกว่า โทรมแล้วก็ค่อนข้างแห้งขาดน้ำ เนื่องจากแบบนอนดึกแล้วก็ทำงานหนักอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดแป้งมันแห้งผากเกินไป มันจะเกิดอาการทาไม่ติด แล้วก็จะแบบตกร่องแห้งกรังทาไม่ติดอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันนี้นางแห้ง นาง นางติดนะ อ่ะ เดี๋ยวเติมใต้ตานิดนึงนะคะ <laughs> ไว้เป็นคนแล้วซิกนึงนะคะ เออ ทรายรู้สึกว่าแป้งเนี่ย ไม่รู้จะบังหน้าตัวเองป่ะ อ่ะ เอียง หน้าดูเล็ก อย่าง อย่าง เขาแค่เอียงหน้านะคะ ก็คือทรายรู้สึกว่าแป้งเนี่ยมัน เอ่อ บางเบาแบบว่า คือมันไม่ได้เขียนว่ามันโปร่งแสง แต่ว่าทรายรู้สึกว่ามันโปร่งแสง คล้ายๆรุ่นริบบอน แต่ว่าไม่รู้สิ คือคล้ายๆ แต่ว่าอันนี้ละเอียดกว่าริบบอนนะคะ อืม เอาหูฟังหลุดนะคะ ก็จะกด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 อย่างนี้ อ่ะ เห็นความแตกต่างไหมแต่แต่ว่าต่างนะ แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกอะทรายรู้สึกว่ามันโปร่งแสง ก็เลยรู้สึกว่าใครที่ต้องการการปกปิดที่แบบว่าระดับสิบอย่างเงี้ย ให้ข้ามตัวนี้ไป เพราะว่าตัวนี้จะแบบบางเบาอย่างเงี้ย เห็นปะ คือเนี่ยรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังยังอยู่ไง คือมันบางๆ ใสๆ ทรายว่าเฮ้ยโอเคนะ คือสำหรับคนไหนที่แบบชอบธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย รักต้นมงต้นไม้ก็มาใช้อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ฉันหมายถึงแบบว่า <laughs> ชอบแบบหน้าธรรมชาติแบบว่าเพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่ามันโป่งอ่ะมันเลยดูแบบ ดูเหมือนไม่ได้ทาอะไรอ่ะจริงๆนะคือแต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยพอฉันบอกว่าบางแล้วแกก็แบบปืดเงี้ยปืดอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> อันนั้นก็ไม่ไม่รับประกันนะคะว่าหน้าคุณน้องจะยังธรรมชาติอยู่อาจจะ เป็นธรรมชาติแต่ว่าธรรมชาติลงโทษนิดหนึ่งอ่ะแล้วก็ลงมาแล้วเสร็จแล้วสองข้างแล้วก็ลงจมูกด้วย นะคะอันนี้จะลงบางๆนะบอกก่อน บางจริงอะไรจริงนะเดี๋ยวเราขอลงก่อน บางทีเมาไปด้วยแต่งไปด้วยมันก็ <laughs> อ่ะจะว่าอะไรต่อดีเออเรื่องคุมมัน คือทรายรู้สึกว่ามันไม่ได้คุมมันอะในความรู้สึกนะหรือว่านางบางก็ไม่รู้สิแต่ว่าคือชอบอย่างตรงที่ว่าโอเคหน้ามันแต่ว่านางไม่ไหลอะแบบว่าไม่รู้ว่าสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลเพราะว่านางบางหรือเปล่าแต่ว่านางไม่ไหลไม่ตกร่องอืม แบบคือมันก็มันแต่นางไม่ได้แบบว่า <laughs> เคลื่อนเยื่อนไปไหนแต่ว่าถามว่าเป็นคราบไหมอันนี้ไม่ตอบดีกว่าเพราะว่าพอดีว่าก่อนเติมแป้งทุกครั้งทรายจะซับหน้าหรือว่าฉีดน้ำแร่อะไรก่อนเสมอนะคะจะมีการแบบว่าซับความมันอะไรออกไปก่อนก็เลยจะไม่รู้ว่ามันแบบว่า เออเป็นคราบไหมแต่ว่าส่วนตัวว่าไม่น่าจะนะว่าเพราะว่าแป้งที่มันบางเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่เป็นคราบอยู่แล้วอะค่ะใช่ปะ นี่ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแป๊บนึงฉันก็นึกไปด้วยไงคือฉันทาไปด้วยฉันก็นึกไปด้วยว่าฉันจะบอกอะไรพวกแก <laughs> เข้าใจใช่ปะ คืออย่างที่บอกว่ามันไม่แห้งใช่ปะมันก็เลยจะทาติดอ่ะแล้วอะไรอีกคุมมันไปแล้วเรื่องของฟิลเลอร์อันนี้ไม่มีริ้วรอยอะแต่ว่าคือมีริ้วรอยเล็กๆเล็กๆเนื่องจากผิวแห้งอะนะคะก็ รู้สึกว่ามันก็พรางได้แต่ว่าแกจะไปหวังอะไรกับแป้งที่มันบางแต่ว่า เออทรายลืมบอกว่าทรายใช้แปรงปัดด้วยก็รู้สึกว่าโอเคเพราะว่ามันบางมันโปร่งไงมันก็เหมือนเป็นแป้งฝุ่นคือเหมือนเวลาแกพกอันนี้ใส่กระเป๋าไปก็แกก็ไม่ต้องพกแป้งฝุ่นแล้วถ้าแกอยากได้บางๆแกก็เอาแปรงปัดเอานี่ขนาดใช้พับมันยังแบบ มันยังบางเลยนะจริงๆนะตัวจริงๆนะ คือจริงๆอ่ะหน้าฉันโทรมฉันไม่อยากแต่งหน้าโดยไม่จำเป็นแต่ว่า เพื่อพวกแกทุกคนแล้วฉันก็มานั่งตบแป้งให้พวกแกดูเห็นปะ นะคะดูแล้วอย่าน้ำตาไหลนะคะเรารักทุกคน สรุปว่าฉันจะรีวิวอะไรต่อ ฉันก็พามไปเรื่อยนะคะก็นึกไปด้วยเออเรื่องอะไรอีกอะ เรื่องติดทนไหมตอนนั้นท้ายแม่อยู่ในห้องแอร์ทั้งวันนะคะเติมแป้งไปแค่หนึ่งครั้งตอนกลางวันแล้วตอนนั้น outdoor ก็เติมแป้งประมาณ สองถึงสาม ครั้งพอดีวันนั้นอยู่ยันเย็นเลยนะคือประมาณ สิบชั่วโมงอะก็เติมแป้ง แบบสี่ชั่วโมงก็เติมหนนึงเติมอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะคือ แต่ชอบตรงที่ว่ามันไม่เหมือนทาแป้งตลับอะคือดูออกว่าทาแป้งแต่แบบมันมันไม่หนา มัน เฮ้ยมันโอเคนะคะ ส่วนคอนี่ขออนุญาต ปื้ดๆเลยก็แล้วกันนะคะ เลยละกัน จริงๆ ถ้าเกิด เอ่อทรายจะไปไหนต่อหรือว่าถ้าใช้แป้งโดยการที่ เอ่อ ไม่ลง base ลง primer ลงอะไรก่อนหน้านี้ที่ว่าเป็น base ก่อนเลยเนี่ยทรายจะพิถีพิถันกว่านี้นะคะ แต่ว่าพอดีอันนี้เป็นการทาเพื่อสาธิตและ ยังไงดี <laughs> ทาให้ดูเฉยๆโอเคว่าไม่ได้ออกไปไหนนะ เห็นว่าฉันทุ่มทุนขนาดไหนยอมอุดตันเพื่อพวกแกทุกคนนะคะ อ่ะจับตรงผมอ้อยังมีอีก คือว่าจะบอกว่า เอ่อ ตอนที่ทรายที่ทดสอบประสิทธิภาพของแป้งนั้นทรายลองแบบว่า ก็เนี่ยลองแบบเนี้ยที่ว่าแบบ ไม่ไม่ต้องลง base ลง primer ลงไม่ลงอะไรทั้งนั้นที่มันเป็น base แม้แต่กระทั่งกันแดดจะไม่ลงกันแดดที่เป็น base โอเคปะคือเพื่อทดสอบว่าไอ้เนี้ยมันโอเคไหมแล้วก็แม่ทรายเนี่ยไม่ทา moisture เลยนะทาแค่น้ำแร่แล้วก็ทานี้เพื่อทดสอบว่ามัน โอเคไหมมันก็ยังทาติดได้แม้น่าจะแบบ ไม่ชุ่มชื่นพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ว่าฉันทาทั่วหน้าหรือยัง <laughs> เออ น่าจะทั่วแล้วนี้ฮะ โอเค ฉันให้ดูไปยังว่ามันมีอันนี้ปิด ลืมแล้วสติเริ่มเลอะเลือนนะแต่เอาเป็นว่า โอเคทรายใช้แล้วสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ได้ทดสอบ ทุกสถานการณ์แล้ว แล้วก็ เออ ลองเอามาเติม เมื่อกี้บอกไปยังวะ เหมือนบอกไปแล้วว่าว่าซับก่อนอะไรก่อนก็แต่ว่าอีกวันนึงเติมแบบว่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันบางนะ อย่างที่บอกย้ำว่ามันบาง ไปดีกว่า คือออกแนวจบไม่ลงนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าหวังจะมีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ฝากเอ่อ Fan page ฝาก YouTube อะไรได้นะคะ มีรีวิวอีกมากมายนะคะ ก็ฝากด้วยไปแระแล้วก็เออ เทคนิคติดทนนะคะ ฉีดน้ำแร่อะไรก็ได้ของที่แกมีนะคะ อย่าเอาน้ำแร่ที่กินแล้วก็มาราดหน้าอย่างนั้นก็โอเคแล้วนะคะ พอเราลงแป้งอะไรเสร็จอยากให้มันติดทนก็ อืม อย่างเงี้ยบางๆ นี่แกไม่ใช่ว่าแกเห็นฉันฉีดหลายฟื้นแล้วแกก็ คือมันเปียก โอเคปะ <laughs> แกก็กระจายกระจายกระจายให้มันแบบบางๆ เออ โอเค ไป ไปแล้ว บ๊ายบาย